นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ด้วยเสียงเกล้า ขอน้อมกราบนมัสการพระธรรม กับทั้งพระอริยสงฆ์ ด้วยเสียงเกล้า ขอน้อมกราบนมัสการและขอโอกาส แม่พ่อพระอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรี พระภิกษุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ ขอน้อมกราบนมัสการและขอโอกาสคณะพระภิกษุณีสงฆ์ทุกรูป เจริญธรรมมายังสิกขมนาและสามเณรี เจริญพรฆราวาสญาติโยมผู้ใฝ่ใจในธรรมทั้งหลาย ณ การบัดนี้อาตมาภาพ พระภิกษุณีธรรมประภามคปัญญา จะได้อัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎก เล่มที่ 25 หน้าที่ 97 ข้อที่ 207 พระสุตตันตปิฎกคุตกนิกายคุตกนิบาต ปิยวรรคที่ 16 ว่าด้วยสิ่งเป็นที่รัก เรื่องบรรพชิตสามรูป พระผู้มีพระภาคตรัสกับบรรพชิตสามรูปดังนี้ บุคคลทำตัวให้หมกมุ่นในกิจที่ไม่ควรหมกมุ่น และบุคคลไม่หมกมุ่นในกิจที่ควรหมกมุ่น ละเลยในสิ่งที่เป็นประโยชน์ คือละเลยในไตรสิกขา ติดอยู่ในปิยารมณ์ เป็นอารมณ์อันเป็นที่รัก เป็นที่น่าปรารถนา ไม่ว่าการใด บุคคลไม่ควรติดพันกับสัตว์และสังขารอันเป็น ที่รักและไม่เป็นที่รัก เพราะการไม่เห็นสัตว์และสังขารอันเป็นที่รักเป็นทุกข์ การเห็นสัตว์และสังขารอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น บุคคลไม่พึงกระทำสัตว์หรือสังขารให้เป็นที่รัก เพราะความพรากจากสัตว์และสังขารอันเป็นที่รัก เป็นทุกข์ระทม ผู้ที่ไม่มีสัตว์และสังขารอันเป็นที่รัก จะไม่เป็นที่รัก และไม่เป็นที่รัก ย่อมไม่มีกิเลสเครื่องร้อยลัด พระสูตรนี้ที่ว่าด้วยสิ่งเป็นที่รักก็เอวังด้วยประการฉะนี้ ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์ สิลนันทาเถรีเพื่อโปรดเมตตาขยายเนื้อความในพระสูตรที่ว่าด้วยสิ่งเป็นที่รัก เพื่อความแจ่มชัดตามลำดับธรรมต่อไปค่ะ
ธรรมชาติรู้มีอยู่แล้วทำให้ชัดเจนใส่ใจอยู่ แบบสบายสบายเหม่อรู้ว่าเหม่ออารมณ์เหม่อมีหลายระดับเลยนะ มีหลายแบบมากเลยเหม่อเนี่ย จะลองศึกษาดู เป็นบทฝึกหัดศึกษาทุกอย่าง ไม่ได้เอามานั่งตำหนิตนตำหนิผู้อื่นนะ ทุกสภาพธรรมเป็นอาการอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัด แล้วคุยเรื่องสภาพธรรม แล้วเราแปลเนี่ย ที่ผู้ที่ไม่มีสัตว์และสังขาร อันเป็นที่รักและไม่เป็นที่รัก ย่อมไม่มีกิเลสเครื่องร้อยลัด เป็นความรู้ ในสิ่งฟูใจและสิ่งแฟบใจ รู้ว่ามีโทษก็เลย เกิดการสละจากภายใน นะ ไม่ใช่ไปเที่ยว อะไรแต่ถ้าคนทำไม่เป็นและยังไอ้นั่นอยู่มากไปด้วยไอ้ของพวกนี้ ล้อมตัวแล้วก็ ยังไม่เป็นอะไรเลยนะ ก็เลยมีไอ้เรื่อง เป็นบรรพชิตไงเพศบรรพชิตคือออกจากเรือน มาบวชละ สิ่งอันเป็นที่รักออกมาอย่างเงี้ย นะ ให้ห่างออกมาเพราะว่ายังไม่รู้อะไร ถ้ายังไม่รู้อะไรจะไปตัดยังไงมันก็จะตัดแบบว่า แบบอื่นนะมันจะไม่รู้ว่า ความเป็นจริงคือให้รู้จักภาวะแห่งความทุกข์อันเกิดขึ้นจากความรัก รักร้อยก็ทุกข์ร้อยรัก50ทุกข์50ที่เห็นในพระสูตรนะ อันนี้ก็เป็น อีกแบบหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพุทธเจ้าหรือว่าสาวกหรือใครนะ แต่ว่าก็คือมีความทุกข์นั่นแหละก็เป็นอันเดียวกัน ความรู้สึกรักก็มันก็นะมันมีความทุกข์แฝงอยู่มีความร้อนใจความคับแค้นใจอยู่ภายใน นะเพราะว่ามีรักก็ห่วงแหนนะ ห่วงแหนก็มี กำลังหลายอย่างที่ให้เกิดความร้อนใจความคับแค้นใจเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ รู้จักอารมณ์นี้ เอาแล้วไม่รักแล้วทำไง ฮะ รู้ว่าความร้อนใจ มันเกิดจากความรักนะรักใครก็ช่างหัวมันเถอะแต่ว่า มันจะลำไรลำพันรักหลวงพ่อ แต่เพ้อแต่หลวงพ่อเปล่า <laughs> รักต้องรักธรรมะนะต้องใส่ใจธรรมะ รักก็ดีนะแต่ต้องเป็นรักที่ตั้งไว้ซึ่งธรรมอย่างนี้นะ รักแม่รักพ่อรักพี่รักน้องรักสารพัดรักนั่นแหละนะ โอ้ยมันทุกข์อย่างใหญ่หลวงนะ ความรักนี่คือบ่อแห่งความทุกข์อันใหญ่หลวง ไม่รู้จะทนยังไง ทนทานได้ยากเหลือเกิน ใช่ไหม พอแล้ว ที่จะเบื่อหน่าย ไม่ว่าแนวไหนมัน ไม่ต้องใช้อารมณ์นี้ก็ได้ไง มันเป็นความบริสุทธิ์ใจสะอาด ยิ่งรักก็ยิ่งบริสุทธิ์ใจนะแต่ว่ามันร้อน ก็รักแบบ อย่างน้อยสุดก็เป็นแบบพรหมแล้วกันนะพรหม ยังไม่ใช่รักแบบ ที่ให้ร้อนใจ นะ แต่ผมก็ยังมีความร้อนใจเพราะเหตุแห่งสิ่งนั้นเพราะไม่รู้อริยสัจ แต่ถ้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคจะสอนเรื่องอริยสัจ พระโพธิสัตว์จะยังร้อนใจเพราะ พรหมวิหารสี่อยู่ นะ จะต้องยังต้อง เพราะว่ายังไม่เข้าใจยังไม่แทงตลอดในอริยสัจ อันนี้ มาเดินตามพระเจ้าก็ รู้จักความรักภายนอกก่อนที่นำความร้อนใจมาให้เป็นระยะระยะ ก็เลยมีใจสละ ภาวะแห่งรัก ที่เป็นความร้อนใจนั้น นะ ความเกี่ยวข้องมีอยู่เนี่ย แล้วก็สละ นี่ก็มีขั้นตอนการสละก็ใส่ใจตั้งไว้ในกายมีกายคตาสติเป็นที่อาศัย ตั้งไว้เนืองๆบรรดา อะไรที่มันต้อง คลายความแข็งก้าวออกเป็นชั้นเป็นชั้นของมันเลยนะ เป็นลำดับแล้วก็มาที่ความนุ่มนวลแล้วก็มาเรียนรู้กับ ความชอบใจกับความขัดเคืองเนี่ยสองตัวความชอบใจมันมักจะสมัครใจเนาะ มันก็เลยต้อง ค่อยๆถอดออกมาแล้วมีใจยินดีใน ฝ่ายกุศลเป็นอย่างยิ่ง นี่เห็นความเศร้าหมองของจิตอันเกิดจากความรักที่เป็นภายนอก ที่มันเกาะอารมณ์นั้นน่ะ ที่มันเกาะอารมณ์นั้นไอ้ข้างนอกนี่มองไปมันก็มอง มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ใจที่มันเกิดขึ้นเฉยๆเราก็รู้สึกตัวเรื่อยๆมีขั้นตอนนะ มีหลายแบบของกำลังของความ รักในหลายลักษณะก็มีวิธีแก้มียาแก้หมดพุทธเจ้าให้ไว้หมดแล้ว นะไม่ใช่ดีดทิ้งไม่ใช่ ขับไล่หรืออะไรไม่ใช่แบบนั้นนะดูที่กายที่ใจตัวเอง แต่ว่าปกติแล้ว พอสละออกมาแล้วมัน อันนี้คุยเรื่องบรรพชิตแล้วนะมาถึงตรงนี้แล้ว นะก็มัน มาอยู่ด้วยธรรมแล้วมันก็จะไม่ได้ ไปแบบนั้นอีก นะเพราะอยู่เรือนแล้วอยู่ ไม่ต้องตัดทิ้งคือมันอยู่ที่ขั้นของจิต จริงๆก็อยู่ที่ขั้นตอนของจิตนะอันนี้ถ้ามาใหม่แล้วมีความ รักในสัตว์เกิดขึ้นแล้วก็ดูอารมณ์ใจมันจะเบาบางกว่าไอ้ที่มัน หนาแน่นมาเป็นราก <laughs> จากโน่น อันนี้มันง่ายหน่อย มันก็รู้สึกตัวมีสัมปชัญญะมีสติ นะคอยเห็นอาการที่เป็นบ้าเป็นบอที่มันไหลเข้าไปแบบรักแบบเดิมๆแบบโลกโลกอ่ะ นะก็คอยรู้คอยเห็นมันก็จะสละได้ สละทิ้งสละคืนมองด้านโทษที่เกิดขึ้นทางใจ นะมันก็ง่ายหน่อย เนาะพอรู้หลักรู้เกณฑ์แล้วก็นี่จะตั้งมุ่งหน้าไปเลย มันจะชิมรสพรหมจรรย์รสแห่งเนกขัมมะจิต นะสำหรับบรรพชิตมันจะมี สิ่งอื่นที่ดีกว่าละเอียดกว่าประณีตกว่าความรักหยาบๆภายนอก ทั่วไป นะก็มาเป็นพรหมวิหารอยู่ร่วมกันด้วยพรหมวิหาร นะมันก็เกิดละเอียดขึ้นเป็นสุข จากข้างในเกิดขึ้นนะเพราะว่าพรหมวิหารเนี่ย ทั้งต่อหน้าและรับหลัง มีเมตตาต่อกันมันจะไปทางนี้ ถ้าเป็นรักแบบราคะมันจะไม่นึกอย่างนั้นนะ มันก็จะพูดแทงกันไปแทงกันมาอยู่ ใช่ไหม ถ้าเป็น ทั้งต่อหน้าและรับหลังมีใจใฝ่ในกุศลเนี่ยมันจะไม่อย่างนั้นนะ มันจะไม่มีการแทงกันก็ มีจิตเมตตามองอะไรก็อย่าเพ่งเล็ง อย่าเอาคำพวกเพ่งเล็งไปใส่กันแค่นั้นเนี่ยอย่าชวนกันเพ่งเล็งกัน นะคอยตั้งตนไว้ซึ่งกายคตาสติความสะอาดแห่งใจเนี่ยชำระเรื่อยๆหมอเอาถูกเอาผิดใส่กันอย่างนี้นะ มันก็จิตมันก็จะเกิดสุข ข้างในเพราะมันเป็นศีลไง มันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะมันเชื่อมโยงใจสบาย ผ่อนคลายนะหายใจเข้ายังรู้สึกสบายผ่อนคลายอยู่เปล่าลูกหลานเอ๋ย ทีนี้ก็จะเป็นรักอีกชนิดหนึ่งเป็นรักที่พร้อมเสมอที่จะ มีจาคะมี ความดีความงามต่อกันอย่างนี้นะมันก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่ง ภาษาโลกเขาก็เรียกว่ารักแหละ นะ ก็เป็นกัลยาณมิตรกันนั่นเองนะไม่ปล่อยทิ้ง ถ้าเขาจะตกจมลงไปเราจะต้องช่วย อย่างเงี้ยไม่รู้เรียกว่ารักหรือเปล่า ใช่เปล่าวะใช่รักไหม ไม่มีใครตอบเลย ถ้าเห็นเขาตกจมต้องช่วยอย่างเงี้ยหาทุกวิธีทางเขาทุบเราอยู่เราก็ต้องอุ้มอ่ะ อย่างนี้เรียกว่ารักเปล่า
รักเมตตานะคะพระอาจารย์
เนาะใช่ไหมก็มีหลักนะ ยังไงก็ต้องช่วยมัน ดูดำดูดีบ่ได้เด้ทำตาดำๆปิดตาถ้ามันดื้อมากก็ปล่อยมันไป นะไม่ดื้อป่ะล่ะ ใครจะไปรู้นะอารมณ์ใจนะก็เกิดดับๆนะไม่แน่นอนเนาะ ในที่นี้มันก็สะดวกทีนี้ก็จะมาถึงถอดรหัสเครื่องผูกทั้งปวงก็เป็นของว่าง คำว่าว่างนี่เขาว่ารู้แจ้ง ไม่ใช่ว่างจากคิด ว่างจากปรุงแต่งไปหมด ไม่ใช่นะแต่ว่า มันไม่เกี่ยวข้องกันต่างหาก ความยึดมั่นในขันธ์ห้ามันคลายตัวดับไปมันจะไม่มีอะไร ไม่ได้มีอะไรเกี่ยว มันจะใช่อะไรก็ใช่ไปเลย ไม่มีปัญหาใช่ไหม มันไม่ใช่จะไปล้างมันทิ้งจะเมื่อไหร่เราว่าเลย พากันตะบี้ตะบันจะไม่คิดก็หาวิธีกันใหญ่เลย มันก็เลยเป็นอย่างอื่นไง จะทลายกิเลสด้วยการยิงเปี้ยงป้างโป้งกันใหญ่เลย หันมาพิจารณาแบบไหนไม่รู้มีหลาย แบบนะที่เคย สัมผัสมาก็เป็นแบบหนึ่งที่ก็มีคุณค่าของมันในตัวเองอยู่ แต่ถ้าจะพ้นทุกข์นี่ต้องมาทางนี้นะ มา ชำระเห็นความไม่ดี ของตนอันมีบ่อกเกิดมาจากอะไร สังเกตความหวง หวงอะไรมั่ง แล้วก็ความรักเกิดรักก็เกิดหวงรักทรัพย์รักยศรัก ตัวเองจัดก็ถือตัวจัดรักผู้อื่นก็ ถ้ารักผู้อื่น ก็มีคุณธรรมบางอย่างนะจะช่วยอะไรบางอย่างแต่ถึงเวลามันก็ จะมีการ นะถ้ามันมุ่งมาทางมรรคแปดนี่ ก็รักผู้อื่นแล้วถ้ามีความ ขัดเคืองก็ชำระอย่างเงี้ยขัดเคืองความโกรธความโลภความหลงที่เกิดจากสิ่งนั้นแล้วก็ชำระที่ตัวเรา เป็นคนมั่นคงในการ ประพฤติฝ่ายกุศลอย่างเต็มที่ นะแล้วก็ชำระจิตไม่ได้แล้วแต่ปากใครเป่านะ ไม่ใช่เลยไม่มี รู้ว่าถ้าปากแล้วแต่ปากใครเป่าจะวิจารณ์ไปทางโน้นทางนี้เราก็จะทิ้งคุณงามความดีเหรอ ไม่มีทางต้องคนชัดเจนตัวเอง มันก็เรียกว่า ตะลุยไฟออกไปเลย ไฟแห่งโลภะโทสะโมหะ ของคนหลงทั้งหลาย ใช่ไหมคนเก่งของคนเก่งทั้งปวง เราจะมาทางนี้แหละรู้กายรู้จิตตะลุยไฟแห่งคนเก่งทั้งหลาย เก่งทางมันไม่รู้ไงมันก็เลยเก่งมากกับโลภโกรธหลงอ่ะแล้วก็ นะแล้วทีนี้ถ้าเราคิดว่าเราจะชำระของเรา เราก็ต้องตะลุยออกไป โดยไม่ฆ่าใครไม่เพราะว่าจิตจะมีมลทินแต่เราจะมั่นคงของเรา นะอย่างเงี้ยตรงไปเลย แล้วทีนี้ก็เลยหลุดพ้นจากรักแบบนี้รักที่มีความร้อนใจความคับแค้นใจ นะกลายเป็น ความอนุเคราะห์ นะอยู่แค่รอการตายเฉยๆใช่ไหมแต่พระสูตรบอกอย่างนั้นนะพุทธเจ้าก็พูดอย่างนั้นว่า มีแต่การรอการกาละเท่านั้นอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งอันเป็นประโยชน์ ความเกื้อกูลความอนุเคราะห์นี่ เป็นหลักสำคัญของชีวิตที่เหลืออยู่อย่างนี้นะอย่างนั้นก็เลยเป็น จะพูดว่ามันเพื่อผู้อื่นมันก็ใช่ แค่นั้นนะเพราะมันเป็นความเป็นนิสัยจิตเป็นอารมณ์จิต เป็นเครื่องดำเนิน นั่นก็เลยไม่ต้องทุกข์เพราะว่า ก็ตามขั้นตอนพุทธเจ้าสอนตึ๊ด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  นะถ้ารักแบบราคะมันจะเอาฉันอันนี้ไม่เอามันจะดีดไปก็ดีดมามันก็เป็นร้อนใจขับแค้นใจใช่ไหม เราก็เห็นความร้อนใจขับแค้นใจแล้วก็หายใจเข้าหายใจออก ก็ค่อยๆชำระไอ้ตัวที่มันมาคุมใจเราอะ แล้วก็จนมันเด่นขึ้นเด่นขึ้น ภาวะแห่งกายคตาสติเด่นขึ้นเด่นขึ้นนะ ไม่ยากหรอกนะพวกเรา ง่ายๆมันอยู่ตรงประตูนี่นะประตูหน้าห้องเนี่ย รู้สึกตัวเรื่อยๆบรรพชิตนี่เริ่มไม่ยากแล้วไอ้ที่มันเยอะๆมัน ทิ้งมาได้ก็ พอได้ ฝึกต่อได้ไม่ยากหรอกนะ ไอ้ที่มันยังผูกอยู่ไอ้ บ้านๆเนี่ย มาเป็นบรรพชิตแล้วมันยัง ให้ทิ้งก็ร้องไห้อย่างเงี้ยโอ้ย เจ็บหัวใจแทนเลย นะ เอาก็ไม่เป็นไรฝึกไปเดี๋ยวธรรมะมันจะช่วยอุ้มเรา ให้เหลือแต่ความอนุเคราะห์ตามเป็นจริงนะ คิดว่าอย่างนี้นะอาตมานะทุกคนก็ฝึกไปด้วยกัน ต่อต่อแตะแตะอยู่แถวไหนไม่รู้นะ ยังไปไม่ถึงไหนหรอกแต่ว่าขยัน มันชำระจิตเริ่มต้นนี่ต้องสำรวมสังวร ในตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่มันเสพเข้ามาแล้วเกิด ใจหลอกแหละโลเลฟุ้งซ่านหดหู่แล้วก็ทิ้งไปอาศัยกายคตาสติเป็นเครื่องทรงตัว รู้สึกตัวหายใจเข้าหายใจออกอยู่บ้านอยู่เรือนไม่ได้ให้ทิ้งหรอกรักอะรักไปเถอะ ไม่ได้ห้าม เดี๋ยวก็จะมาโต้กับเราอีกก็อยู่ไปดีใครเขาว่าอะไรแต่ว่าให้สดชื่นหน่อย หัดรู้สึกตัวที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะ พออยู่ในบ้านในเรือนจะไปนั่งเมินเฉยกันใส่มันไม่ใช่นะ ฉันปฏิบัติธรรมเมินเฉยกับคนในบ้านมันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้อยู่ในขั้นตรงนั้นมันไม่ได้อยู่ในวาระของจิตอย่าไปฝึกแบบ เนี่ยกลัวทุกข์เชื่อพระศาสดาเลยตัดรัก ทำเมินเฉยทำอุเบกขาหน้าเฉยๆซะ ดีดออกดีดเข้าไม่ถูกนะ แต่อยู่บ้านอยู่เรือนก็อยู่กับความรักก็อยู่ไปแล้วก็ฝึกรู้สึกตัวไป แต่ออกมาแล้วก็ต้องตั้งใจมาทางนี้ เขาเรียกว่าเนกขมะจิต เดี๋ยวไม่งั้นก็จะเสื่อมทั้งสองทาง ใช่ไหม มาเป็นบรรพชิตแล้วยัง ผูกเรือนอยู่ มันก็ เหยียบเรือสองแคม หรือมาอยู่วัดอยู่วา ให้ตั้งใจอะไรก็ต้องตั้งใจ นะภาวะคฤหัสถ์ถึงอยู่ในวัดก็ยัง ไม่ มากนักนะก็ว่าถ้าบรรพชิตนี่ตะลุยแหลกเลยนะ ภิกษุภิกษุณีสิกขมนาสามเณรสามเณรี ลุยแหลกเลยไปถึงฝั่ง ไปถึงฝั่ง บนชีวิตเป็นๆนี้ น่าจะทำได้นะเพราะพระสูตรก็บอกว่าทำได้นะ แต่ถ้านั่งโยกเยกนี่ รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง มันก็ต้องลุยต่อไปอีกนิดหน่อยนะ สู้ๆสักหน่อยนะ หายใจเข้าหายใจออกอ้าวเอวังสาธุ